สบายดีจ้ะพี่น้องวันนี้มาพบกับซาแล๊กซี่ ชาแนลคือเก่าเด้อจ้าคนเก่าคนเดิมจ้ะเพิ่มเติมกินไรขึ้นจ้ะพี่น้องวันนี้ซาแล๊กซี่สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะจ้ะน้ำยาป่าจ้ะพี่น้อง มาเท่ากับน้ำยาปลาแดกนะจ้ะ นี่จ้ะเครื่องเทศของซาแล๊กซี่ค่ะ ไปทำกันเลยนะคะไปทำน้ำยาด้วยกันเลยค่ะ ไปเลยจ้าเราก็เป็นน้ำยาป่าไปสูตรของซาแล๊กซี่เองเลยจ้ะ ขั่วกระเทียมก่อนเพื่อให้จะบ่ให้ปลาคาวเนาะเอาปลาลงไปขั่วก่อนจ้ะ อันนี้คือปลาทูนะจ๊ะ นี่ปลาทูนะคะ นี่ก็ปลาทูนะจ๊ะ ปลาทูอันนี้กระชายจ้ะใส่กระชายลงไปจ้ะ ไปขั่วกับน้ำมันก่อนแล้วก็หอมหอมแดงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปจ้ะ กระเทียมเด้ออันนี้ถ้าฉีดตามแล้วกระเทียมจ้ะ อันนี้เครื่องเทศที่เราเฮ็ดน้ำยาปลา เฮ็ดง่ายๆพี่น้องกินง่ายๆง่ายๆบักพริกนะคะ ไม่ต้องตำแหลกเด้อใครบ่มักเผ็ดก็ได้ เพราะเขามีพริกอยู่แล้วเนาะ เขาคั่วให้เข้าเครื่องก่อนจ้ะ คั่วจะก็น้ำปลาแดกแล้วจ้ะ เอาเอาน้ำปลาแดกใส่ คั่วจะก็น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกใส่สูตรของซาลาชีเองเด้อ น้ำข้าวปุ้นน้ำยาปลา น้ำยาปลาแดกใส่ปลาทูเด้อจ้ะ เครื่องเทศก็สิมีหอมใหญ่นะจ๊ะ หอมใหญ่หมักพริก หมักพริกนี่ซาชีสิไปมกก่อนได้จังหอม กระตำกระชายจ้ะกระชายแล้วก็มกพริกกับ กระเทียมลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ขั่วปลาให้หอมก่อนเลยจ้ะพี่น้อง ขั่วคักๆก่อนเลยจ้ะ เคี่ยวให้ปลาหอมก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าจะให้หอมก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนี่ใบมะกรูดด้วยจ้ะ ใบมะกรูดลงไปเพื่อให้มีกลิ่นคาวปลานะจ๊ะ แล้วก็เคี่ยวเนื้อปลากับปลาแดกให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง อ้าวเกลี่ยซับพี่น้องใส่ไปเดียวซับ ต่อไปก็คือหัวสิงไคใส่กับปลาจ้ะ เพื่อบ่ให้ปลาคาวเลยจ้ะ เคี่ยวค่ะจนน้ำปลาแดกหอมๆเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือหยังพี่น้องผงนัวเลยจ้ะ ใส่ผงนัวลงไปจ้ะ คนเลยจ้ะ คนให้เข้าเครื่องเลยค่ะ สิบ่เผ็ดเด้อเพราะว่าอันชาแล็กซี่สิมีพริกเด้อจ้ะบ่เฮ็ดเผ็ดมีพริกเจียวเลยจ้ะ เจียวพริกใส่กระเทียมเลยจ้ะถ้าใครมักเผ็ดก็ใส่หลาย แต่บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ เฮาคนไปเรื่อยๆเด้อค่ะ จนให้น้ำปลาแดกหอมเลยจ้ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆจ้ะ อันเจ้าซี่ฉันนี่ก็ใส่หมูกระทะพี่น้องก็คือบ่บริลายปานใดปลาทูสองปลาทูสี่ตัวน้อยนะจ๊ะ เขาขัวเขาเครื่องเลยเนาะหอมเลยก็เขาก็ใส่น้ำลงไปได้จ้ะ ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะพี่น้อง บ่ยากค่ะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วจ้ะ น้ำยาปลาแดก ถ้ามันเฮาบ่อยากกัน มกพริกก็เฮาก็ ต้มได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง น้ำยาปลาแดก ใส่ปลาทูเลยจ้ะ น้ำยาป่า นี่อยู่เมืองไทยก็จะห้องน้ำยาป่าเนาะ ตอนสูตรของชาซีเห็ดแบบนี้เลยจ้ะ เราก็ต้มน้ำให้พดก็กินได้เลยพี่น้อง น้ำพดเรากินได้เลยจ้ะ น้ำกระพุดเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะเนื้อปลากระพุเลยจ้ะ หอมหอมเลยจ้ะโอ้ย เอาสิสิต้มอีกจักน้อยหนึ่งเลยจ้ะ ก็สิเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้กินเลยจ้ะ ประมาณยี่สิบนาทีเลยพี่น้องเห็ดกระดาษบ่เฮิงดอก แล้วเก็บของเก็บหยังเลยจ้ะ บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้อง ใส่เกลือปลาแดก แล้วก็ผงนัวด้วยจ้ะ เครื่องใส่เครื่องเทศก็มีกระชายแล้วก็ กระเทียมหอมหอมแดง พริกด้วยค่ะถ้าเราอยากใส่ก็ได้พริกพี่น้องถ้าว่ามีพริกเจียวเลยจ้ะ ก็กินได้เลยสำนี่แหละพี่น้อง เขาก็ว่าได้กินแบบกะทิเป็นมันนะจ๊ะเขากินแบบ ธรรมธรรมดากินมันหลายก็อ้วนเด้อ ใส่สิกินมันมันหลายนี่อ้วนเลยจ้ะ นะครับ เขาก็เสร็จแล้วนะจ๊ะนี่จ้ะหม้อกำลังฟดเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ก็คือผักเครื่องเคียงของซาลซี่สิกินนะจ๊ะ แต่ว่าซาลซี่บ่ได้กินโซ่เด้อมื้อนี้มีแต่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้ะ อันนี้ผักค่ะ มีผักหยังเนาะมีผักชีผักชีลาวผักสะระแหน่จ้ะ แล้วก็มีกะหล่ำ ถั่วฟักยาวด้วยจ้ะที่กินกับมื้อนี้ผักกินกับมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็คือพริกเจียวด้วยจ้ะใครมักเผ็ดก็ใส่ พริกเจียวค่ะ เจียวใส่กระเทียมหอมด้วยจ้ะพี่น้อง ขนมจีนแท็กซี่ กระซองเข่งจ้ะ จีนซองเข่งกินนำกันหลายคนเลยจ้ะ จะแท็กซี่บริถ่ายคลิปตอนกินให้เบิ่งเด้อเฮ็ดแต่ตอนเฮ็ดเด้อจ้ะ ถ่ายแต่ตอนเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามธรรมคลิปนี้ด้วยจ้ากด กระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกกำลังที่เข้ามาติดตาม แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะพบกันคลิปหน้านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ